ตามมาดูแดงเพิ่มโชคเลยเหรอ
นี่แหละตามมาดูมานี่แล้ว
ถูกใจตรงไหนถูกใจตรงไหนที่
ถูกใจที่มันมาอยู่อยู่ดีกินดี
ที่จะเอาตอนนั้นอ่ะ โอ้
เออมันรอดตายแล้วถ้าอยู่โคกสำโรงสงสัยตาย ยิบหาย
อ๋ออยู่กับเจ้าของเก่าดีกลัวตาย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไอ้เจ้าของเก่าที่มันไปไอ้เจ้าของเก่ามันขายมาอยู่โคกสำโรงอ่ะ
อ๋อคงถือว่าเราห่วงเขาอ่าจริงจริงจริงคนที่เคยเลย
แล้วห่วงเขาแต่มันมาอยู่นี่มันโอ้โห อุดมสมบูรณ์ดีจัง
บักเอฟเลยนะลุงตุ๋ยลองไปยืนวัดดูที่น่ะ
เอฟ มาท่อ
ดูดิ ถ้าทับเนี่ยหายมิดเลยอ่ะโอ
อ่าเนี่ย้
ดูดิ
ทุ่มหัวนั่นแหละดูจ้า
อ๋อ
นี่
ภูมิใจไหมเนี่ยได้ลูกเขาแล้วมาเห็นพ่อเขาเป็นแบบนี้ภูมิใจไหม
ได้ลูกแล้ว วัดวัดวัดท่ากลุ่มวัดอาจารย์หวันนะเนาะ
เออเออ
เจอกันนะจ๊ะเจอกัน
อ๋อจะไปโชว์หก ธันวา
เออหกธันวาเจ้าของเขาไม่เป็นไรเราเราเราไปโชว์ให้เขา
อ๋อ อ๋อเอา
ไปดูว่าลูกแดงเพิ่มโชคหลายไหม
ใช่ไหม
ไปดูซะไอ้ทิศ
โอ้โหของแท้เลยเนี่ย แล้วแล้วพ่อเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ย
นี่แหละเพชร
อืมอย่างใหญ่เลยนะ
ลูกเจ้าเพชร
อ
ไอ้เพืชรแท้
ม
<laughs> นี่แหละ
อืมของแท้เลยเนาะ
เออ
เออเออมามาอยากอยากมาอยากฝากอะไรกับคนที่กำลังคิดคิดแล้วคิดอีกว่าจะผสมตัวนี้ดีไหมนี่ฝากอะไรสักหน่อย
แต่ เอา ฝากฝากไว้นะถ้าเราจะเล่นงัวสวยงัวงามก็อย่าลืม
อืม
แดงเพิ่มโชคนะจ๊ะ
อ่า ชัดเจนเลย วัวสุพรรณนะวันนี้
ชัดเจน ถ้าอยากจะดูลูกปัจจุบันได้ยี่สิบวันจากลพบุรี
อืมอ๋อถ้าอยากได้รู้เขาไปดูที่ลพบุรีก็มีหนึ่งตัว
ไปดูได้เลยว่ามันจะด่างหรือมันจะด้อยหัวมันจะสวยไหมสีมันจะสวยไหม ไปดูซะท่าน
ให้ไป
ท่านจะได้เห็นจะได้มีความรู้
ว่า เห็นว่าของดีมันเป็นยังไงใช่ไหมรวมกับตัวอื่นทั่วประเทศก็ไปหาดูเอาได้เลย
เอาไปดูได้เลยไปดูได้เลยไปดู
เอ อกับเจ้า
มีทั้ง โอดิน
หมายถึง
ลูกโอดิน
เอาลูกหมีโอดิน
ลูกทองแท้
ลูกทองแท้
ลูกเพิ่มโชคแดง นี่ลูก
แดงเพิ่มโชค
แดงเพิ่มโชคเพิ่งออกได้ยี่สิบวันไปดูซะ
เหรอ โอ้โหไปดูซะ
เออว่าหลายพลอยหรือมันแดงไหมไม่แดงไหม
อยู่หลังศาลพระการสามโล
เฮ้ยไม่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 อยู่หลัง
อ๋อเส้นนั้นไม่ใช่เหรอ
อยู่ เออ อยู่วัดโพลหัส
อ๋อย้ายแล้วเหรอย้ายคอกแล้วเนี่ย
อืม
คอกเดิมใช่ไหม
พอกเดิมพอกเดิม
อ๋ออ่าอ่า
ไม่ย้ายไปไหนแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากผสมแดงเพิ่มโชคตัดสินใจได้เลย
เอาตัดสินใจจ้ะไปดูลูกจ้ะ
ใช่
เออเดี๋ยวจะ
ไปดูลูก
โคกขนงตัวหนึ่ง
เออ
ลพบุรีตัวหนึ่ง
เออ ดูลูกแล้วก็ไปดูตัวเขานี่ดูตัวพ่อเขานี่
มาดูตัวจ้ะ
อย่างใหญ่เลยลุงตุ๋ย
ยังใหญ่แล้วยังใหญ่ก็ดูแข้งขา
เอออ่าอ่า มีอะไรจะฝากอีกไหม
ก็ <laughs> ไม่อยากจะฝากแล้วเดี๋ยวเราจะหาเขาว่าจะหาว่าเราโม้
อ่า โอเคโอเคถ้างั้นวันนี้กับแดงเพิ่มโชคขอบคุณลุงตุ๋ยมากครับนี่ยังรอเลย
เออ เออวันวันนี้เขามาดูบ้านที่บ้านอ่ะ จะขอซื้อเราบอกให้มันได้หกเดือนก่อนต้องซื้อกัน
จะจะขายเท่าไหร่
ราคาไม่มีหกเดือนดูที่ว่างัวตัวนี้ราคามันจะเท่าไหร่เออ
อ๋อในใจในใจเหรอลุงตุ๋ยวันนี้
โอ้ยถ้าเขารักจริงเขาต้องให้
อ๋อเราจะต้องให้หลักแสน ได้อยู่แล้วเนาะ
บางครั้งมันก็ไม่ถึงแสนก็ได
เอ้าจริงเหรอ้เอาเอาเอางั้นเราไปดู
อ้าว เราอยากมันมีขึ้นมีลงเข้าใจไหมล่ะ
เออเออ
เราอย่าไปเก่งว่าเออว่าราคาเท่านั้นอย่าไปเก่ง
เออ
ตอนนี้สถานการณ์มันยังไงล่ะ
ซื้อได้ขายได้ซื้อเลยขายเลย
ซื้อ ตอนนี้ต้องซื้อตอนนี้
อ่า
ไม่ใช่ตอนที่เขาฮือฮาโอ้โห
อ่า
ไปซื้อตอนนั้นมันก็แพงตอนนี้ถูก
โอเคโอเควันนี้ขอบคุณลุงตุ๋ยมากนี่ขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณแดงเพิ่มโชคครับขอบคุณครับลุงตุ๋ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีบ้านสวัสดี
โอเคมาขอ